ถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นชาวฟาริสีและธรรมาจารย์บางคนจากกรุงเยรูซาเล็ม มาเฝ้าพระเยซูเจ้าพร้อมกัน เขาสังเกตว่าศิษย์บางคนของพระองค์กินอาหารด้วยมือที่ไม่สะอาด คือไม่ได้ล้างมือก่อน เพราะชาวฟาริสีและชาวยิวโดยทั่วไปย่อมถือขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษ เขาไม่กินอาหารโดยไม่ได้ล้างมือตามพิธีก่อน เมื่อกลับจากตลาดจะไม่กินอาหารเว้นแต่จะได้ทำพิธีชำระตัวเสียก่อน เขายังถือขนบธรรมเนียมอื่นๆอีกมากมายเช่นการล้างถ้วยชามและภาชนะทองเหลือง ชาวฟาริสีและธรรมจารย์จึงทูลถามพระองค์ว่า ทำไมศิษย์ของท่านไม่ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษ และทำไมเขาจึงกินอาหารด้วยมือที่ไม่สะอาดเล่า พระองค์ตรัสตอบว่าประกาศกอิสยาห์ได้พูดอย่างถูกต้องถึงท่าน พวกคนหน้าซื่อใจคด ดังที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปากแต่ใจของเขาอยู่ห่างไกลจากเรา เขานมัสการเราอย่างไร้ความหมาย เขาสั่งสอนบัญญัติของมนุษย์เหมือนกับเป็นสัจธรรม ท่านทั้งหลายละเลยบทบัญญัติของพระเป็นเจ้า กลับไปถือขนบธรรมเนียมของมนุษย์ ครั้นแล้วพระองค์ทรงเรียกประชาชนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตรัสว่า ทุกคนจงฟังและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดเลยจากภายนอกของมนุษย์ทำให้เขามีมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในของมนุษย์นั่นแหละทำให้เขามีมลทิน จากภายในคือจากใจมนุษย์ นั้นเป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย การประพฤติผิดทางเพศการลักขโมยการฆ่าคนการมีชู้ความโลภการทำร้ายการฉ้อโกงการสัมส่อนความอิจฉาการใส่ร้ายความหยิ่งยโสความโง่เขลาสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี้ออกมาจากภายในและทำให้มนุษย์มีมลทิน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
พี่น้องที่รัก พระวรสารในวันนี้ถ้าพูดภาษาแบบเราๆก็คือ วันนี้พระเยซูเจ้าจัดชุดใหญ่ ใส่พวกคัมภีรจารย์และฟาริสียับเลย ไม่ไว้หน้ากันเลย เรามาดูก่อนซิว่าฟาริสีและคัมภีรจารย์เป็นยังไงก่อน พระคัมภีร์เขียนว่าชาวฟาริสีและธรรมจารย์บางคน บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนเท่านั้น ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็มมาเฝ้าพระเยซูเจ้าพร้อมกันนั้นฟาริสีทุกคน ก็อาจจะมีบางคนที่เป็นคนดีเป็นฟาริสีที่ดีคัมภีราจารย์บางคนที่ดี แต่ว่าก็มีบางคนที่แย่เช่นเดียวกัน พระคัมภีร์จึงบอกฟาริสี ฟาริสีและคัมภีราจารย์ที่มาจากกรุงเยรูซาเล็มตรงนี้สำคัญ คำว่ากรุงเยรูซาเล็ม เพราะว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านศาสนา งั้นชาวยิวเป็นต้นฟาริสีและคัมภีราจารย์ที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ย เขาถือว่าเขาอยู่ในศูนย์กลางของศาสนา เขานมัสการพระเป็นเจ้าที่วิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกนี้ถือเคร่งครัด แล้วมองชาวยิวจากเมืองอื่นๆเนี่ยพวกหละหลวม นั้น ฟาริสีและคัมภีราจารย์ที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยจึงเป็นเหมือนกับเป็นศัตรูกับพระเยซูเจ้าถ้าเราก็จำได้พระเยซูเจ้าเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็เอาชีวิตของพระองค์เนี่ยทิ้งไว้ที่กรุงเยรูซาเล็มเพราะว่าฟาริสีและคัมภีราจารย์ไม่พอใจในพระเยซูเจ้าเพราะเหมือนว่าพระเยซูเจ้ากำลังมาเปลี่ยนข้อคำสอนของพวกเขา ฟาริสีและคัมภีราจารย์ถืออะไรบ้างวันนี้นบุญมาระโกบอกชัดเจน เขาถือกฎมากมายหยุมหยิมแล้วกฎเหล่านี้ไม่ได้มาจากพระเป็นเจ้าเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาตั้งขึ้นมาเองและพวกเขาก็ให้ความสำคัญและใส่ใจกับกฎเหล่านี้เคร่งครัดเหมือนกับกฎเหล่านี้มาจากพระเป็นเจ้ามีอะไรบ้างเขาจะไม่กินอาหารทันทีถ้ามือของเขายังไม่ทำพิธีล้างมาก่อน เมื่อกลับจากตลาดสิ่งแรกต้องทำคือ เข้าพิธีชำระมลทินก่อน ถ้วยชามภาชนะหม้อไหต่างๆก่อนเอาไปหุงก่อนเอาไปทำอะไรเนี่ยต้องทำพิธีชำระกันก่อนเนี่ยเขาถือเคร่งครัดเหล่านี้หยุมหยิมสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาเขาจะไม่เข้าไปในบ้านของคนต่างศาสนาเขาถือว่าทำให้เขาเป็นมลทิน เขาจะไม่ยอมสัมผัสกับเลือดเพราะถือว่าเดี๋ยวทำให้เขาเป็นมลทิน เขาจะไม่ยอมสัมผัสกับคนโรคเรื้อนเพราะถือเป็นคนบาปทำให้เขาเป็นมลทินนั่นคือฟาริสีและคัมภีราจารย์เขาถือกฎเหล่านี้เคร่งครัด แต่เขาละเลยสิ่งสำคัญไป มาดูก่อนต่อไปพระเยซูเจ้า พระองค์ไม่ใช่ชาวกรุงเยรูซาเล็มแต่ฟาริสีและคัมภีราจารย์อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ศูนย์กลางศาสนาที่เคร่งครัด พระเยซูเจ้ามาจากชาวอะไรชาวกาลิลี เยซูชาวนาซาเรตเมืองนาซาเรตอยู่ในแคว้นกาลิลี พวกชาวกรุงชาวคนแถว แคว้นกาลิลีเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธานะไม่แพ้กรุงเยรูซาเล็มแต่เป็นการศรัทธาแบบอ่อนโยนอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนแม้ประชาชนเหล่านั้นจะเป็นคนบาปเป็นคนต่างศาสนาแต่ชาวกาลิลีก็พยายามอยู่กับพวกเขาแบบสันติ งั้นชาวยิวที่กรุงเยรูซาเล็มจึงมองชาวยิวที่ กาลิลีว่าพวกเหล่านี้หย่อนยานไม่เคร่งครัด ท่านอย่างที่บอกอะยิวที่กรุงเยรูซาเล็มจะไม่แตะต้องเลือดเพราะเป็นมลทิน จะไม่เข้าไปบ้านของคนต่างศาสนาเพราะเป็นความบาปจะไม่สัมผัสกับคนที่เป็น โรคเรื้อนเพราะว่าเป็นคนบาปพระเป็นเจ้าลงโทษ แต่พอพระเยซูเจ้าเป็นไงบ้างล่ะ พระองค์ไปกินข้าวบ้านของหญิงโสเภณีคนบาปสุดๆที่ชาวยิวที่กรุงเยรูซาเล็มจะไม่คบค้าสมาคมด้วย พระองค์สัมผัสคนโรคเรื้อนไม่ใช่คนเดียวเลยนะสิบคนอีกต่างหาก พระองค์เข้าไปในบ้านของนายร้อยชาวโรมันซึ่งชาวยิวจะไม่เข้าเด็ดขาด พระองค์ไปกินอาหารบ้านของคนเก็บภาษี ซึ่งชาวยิวทั่วไปเคร่งครัดจะไม่ทำกันเห็นไหมครับว่าชาวยิวที่กรุงเยรูซาเล็มเห็นพระเยซูเจ้าที่มาจาก กาลิลีทำไมทำอย่างนี้รับไม่ได้ทำไมเป็นผู้สอนศาสนาแต่กลับไปยุ่งเกี่ยวเอาตัวไปคลุกกับคนบาปและคนเก็บภาษีทำไม พระเยซูเจ้าก็จึงสอนพวกเขาเข้าสู่ประการที่สอง พวกท่าน ฟาริสีและคัมภีราจารย์จากกรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย พวกท่านเนี่ยเป็นคนประเภทหน้าซื่อใจคดนี่ถูกดอกที่หนึ่งเลยนะ พวกท่านเป็นคนประเภทหน้าซื่อใจคด สมกับที่ประกาศกอิสยาห์ตำหนิท่านไว้ในพระคัมภีร์ว่า ประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปาก แต่ใจของเขาอยู่ห่างไกลจากเรามากนัก เห็นไหมครับว่า ท่านประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปาก แต่ว่าใจอยู่ห่างจากเราอย่างที่พ่อบอกตอนต้นมิสาเนี่ยเหมือนเหมือนกับภาษิตไทยที่บอกว่ามือถือสากปากถือศีลเนี่ยถ้าใครทำตนเยี่ยงเนี้ยไม่ต่างกับฟาริสีและคัมภีราจารย์เป็นคนประเภทหน้าซื่อใจคด และพระเยซูเจ้าก็บอกต่อไปว่าคนประเภทนี้ ที่ให้เกียรติเราแต่ปากแต่ใจของเขาอยู่ห่างไกลจากเรา เขานมัสการเราก็ไร้ซึ่งความหมาย ถ้าเกิดพี่น้องมาร่วมมิสาทุกวันอาทิตย์ วันวันหนึ่งช่วงนี้ work from home ไม่รู้ทำอะไรสวดสายพระคำห้าสายสิบสาย นพวานทำทุกวัน แต่ถ้าเกิดทำแต่ปากแต่ใจของเราอยู่ห่างไกลจากการร่วมมิสา ใจของเราอยู่ห่างจากสายประคำใจของเราอยู่ห่างจากนพวานแม่พระก็คือแบบอย่างของแม่พระแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยไร้ความหมาย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในสายพระเนตรของพระเป็นเจ้า สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันพี่น้องร่วมมิสซาออนไลน์สี่สิบรอบก็เป็นบางคนเพราะอยู่ work from home สี่สิบรอบที่ร่วมมิสซาไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าพี่น้องไม่ได้เข้าใจถึงแก่นของมิสซา มิสซาคืออะไรพิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเป็นเจ้าเถิดนี่คือแก่นของมิสซา แก่นของมิสซาประการที่สองคืออะไรตอนถวายที่พระเยซูเจ้าบอกว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด นี่คือคำสั่งสองประการทำดังนี้คืออะไรช่วยเหลือผู้อื่นกิจเมตตาต่อผู้อื่นให้อภัยผู้อื่นเหล่านี้ถ้าไม่ทำการร่วมมิสซาก็ไม่มีความหมายจะหนึ่งรอบสองรอบร้อยรอบต่อวัน พระเยซูเจ้าบอกว่าไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเราเลยนั่นคือข้อคิดกับพวกเราในการร่วมบูชามิสซาในวันนี้ สิ่งที่เรานมัสการพระเป็นเจ้าต้องไม่ใช่แค่นมัสการด้วยปากเท่านั้นแต่ต้องนมัสการพระองค์ด้วยมือของเราในการทำความดีต่อเพื่อนพี่น้อง พระเยซูเจ้าจึงมาสรุปข้อคำสอนของพระองค์ในวันนี้ว่าจะกินข้าวล้างมือหรือไม่ล้างมือสำหรับคริสตชนไม่มีความสำคัญอะไร จะกลับมาจากตลาดต้องอาบน้ำก่อนหรือไม่ต้องอาบน้ำก่อนไม่มีความสำคัญอะไรแต่สิ่งที่ต้องทำคืออะไรหนึ่ง จะต้องไม่เป็นคนคิดชั่วร้ายต่อผู้อื่น สองไม่ลักขโมยของคนอื่นสามไม่ฆ่าคนสี่ไม่เป็นคนโลภห้าไม่เป็นคนฉ้อโกงหกไม่เป็นคนสัมสอนเจ็ดไม่เป็นคนอิจฉาแปดไม่เป็นคนใส่ร้ายผู้อื่นเก้าไม่ใช่เป็นคนหยิ่งยโสโอหังอยู่ตลอดเวลานี่คือสำคัญกว่าการล้างมือก่อนกินอาหารนี่คือความสำคัญก่อนที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและนบุญเปาโลจากบทอ่านที่สองในวันนี้ก็มาสรุปให้เราฟังอย่างชัดเจนว่า คนที่ศรัทธาเลื่อมใสต่อพระเป็นเจ้าเขาจะเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นที่พอพระใจต่อพระเป็นเจ้าถ้าเขาทำดังสิ่งดังสิ่งต่อไปนี้ ไปเยี่ยมเด็กกำพร้า ดูแลช่วยเหลือหญิงม่าย เอาใจใส่คนที่ตกทุกข์ยากลำบากเห็นไหมครับว่านี่คือข้อคำสอนนี่คือข้อบัญญัติของพระเป็นเจ้าไม่ใช่แค่มาร่วมมิสซาไม่ใช่แค่มือถือสายประคำไม่ใช่แค่ปากอ่านบทนพวารแต่จิตใจที่บริสุทธิ์และลงมือปฏิบัติต่อเพื่อนพี่น้องที่ต่ำต้อย อันนี้แหละสำคัญที่สุดนั้นพ่ออยากจบบทเทศของพ่อด้วยตัวอย่างคนดีจริงๆก็คืออุปมาเรื่องชาวสมาเรียผู้ใจดี มีชาวสมาเรียผู้ใจดีคนนั้น เขาเห็นคนหนึ่งที่ตกทุกข์ได้ยาก เขาถูกทำร้ายร่างกายอันเกิดจากชิงทรัพย์เลือดเขาไหลอาบท่วมตัว คนแรกที่เห็นคืออะไร พวกหมอกฎหมาย พวก ปุโรหิตพวกธรรมจารย์ เหล่านั้นไม่มีใครมาแตะต้องคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเลยเพราะอะไรเพราะหนึ่ง เขามีเลือดร่างกายเลือดของเขาท่วมตัวไปจับตัวเขาไปโดนเลือดเมื่อกี้กดมาแล้วว่าไปโดนเลือดคนอื่นมีมลทินพวกนี้จะไม่ยอมไปสัมผัสเห็นคนกำลังจะนอนตายอยู่ต่อหน้าเนี่ยเลือดท่วมกายถูกตีหัวจากการลักทรัพย์มาเนี่ยเขายังไม่ช่วยเลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเป็นมลทิน นี่คือยึดมั่นอยู่กับความบริสุทธิ์แต่ลืมละเลยการช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องที่อยู่ต่อหน้าไปพระเยซูเจ้าบอกพวกนี้ไม่ได้เรื่องเลย ให้ดูตัวอย่างชาวสมาเรียผู้ใจดีสิ เห็นไหมเจอคนที่เลือดท่วมตัวช่วยเหลือทันที แล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลพาเข้าที่พักแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่พอยังไงเดี๋ยวผมกลับมาจะออกให้หมดเลยไม่ต้องกลัว และนี่คือตัวอย่างของคนที่เป็นคนดีจริงๆนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าเกิดสักอาทิตย์เดือนสองเดือนสามเดือนข้างหน้าถ้าเกิดอนุญาตให้ร่วมมิสซาได้แล้วพวกเราก็ดีใจ สมมติพี่น้องขับรถมาร่วมมิสซาแล้วเห็นอุบัติเหตุรถชนกันอยู่ข้างๆเนี่ยพี่น้องจะสนใจอะไรเขาบ้างไหมบอกไม่ได้ละวัดเพิ่งเปิดไม่ร่วมมาตั้งสี่ห้าเดือนละเดี๋ยวมามิสซาไม่ทันถ้าพี่น้องทำเยี่ยงนั้นไม่ต่างกับฟาริสีและคัมภีราจารย์ แต่ถ้าเกิดพี่น้องตั้งใจจะมาร่วมมิสซาแล้วเกิดเห็นมอเตอร์ไซค์ชนคนเจ็บป่วยนอนอยู่ที่นั่นพี่น้องจอดรถไว้ข้างทางดูแลพยาบาลเขาเรียกตำรวจมาหาเรียกนู่นเรียกนี่มาแล้วพี่น้องมาไม่ทันมิสซาแต่นั่นแหละสิ่งที่พี่น้องปฏิบัตินั่นแหละมีคุณค่ายิ่งกว่าละเลยพวกเขาแล้วรีบขับรถมาร่วมมิสซาเสียอีก ถ้าเกิดพี่น้องปฏิบัติได้อย่างนี้พี่น้องก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้าพี่น้องจะไม่ใช่คนประเภทมือถือสากปากถือศีลอีกต่อไป ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน